เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติแอนนาเบลให้ฟังกันนะครับ ก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นในปี 1970 นะครับ ซึ่งนักศึกษาสาวพยาบาลชื่อดอนน่าได้ซื้อตุ๊กตาตัวนี้มานะครับ แล้วก็ได้เกิดเรื่องสยองขวัญเกิดขึ้นคือตุ๊กตาขยับเองได้นะครับ แล้วก็มีข้อความประหลาดเขียนว่า Help us นะครับ เขียนว่าช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ในตุ๊กตาตัวนี้ก็ปรากฏรอยเลือดที่มือด้วยนะครับ ก็มีข้อความว่าช่วยด้วยเต็มไปหมดเลยนะ แล้วตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันก็เกิดเรื่องสยองขวัญมากขึ้นก็คือ มันมีสิ่งเหนือธรรมชาติสิงอยู่นะครับ มันเป็นตุ๊กตาผีที่หลอนที่สุดและเฮี้ยนที่สุดในอันดับหนึ่งของตุ๊กตาผีเลยนะครับ แล้วก็แอนนาเบลเนี่ยเป็นขึ้นชื่อเรื่องตุ๊กตาผี ก็คือดอนน่าเนี่ยได้ซื้อตุ๊กตาตัวนี้มา แล้วก็ดอนน่าเนี่ยไม่รู้เลยว่าตุ๊กตาตัวนี้ได้มีพลังงานสิ่งลี้ลับสิงอยู่ มีผีซาตานสิงอยู่นะครับ ซึ่งข้อความมันเขียนว่าช่วยด้วย แล้วก็เขียนว่า Help us แปลว่าช่วยด้วย แล้วก็ช่วยดูนะครับ เป็นเพื่อนของแอนนาเบล แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย มันเริ่มทำร้ายร่างกายคนนะครับ โดยแบบว่ามีอยู่ๆก็มีรอยเล็บข่วนขึ้นมานะครับเลยเป็นรอยเลือดเลยนะ แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องสยองขวัญคือทำให้คนเกิดอุบัติเหตุนะ คนที่ไปเคาะประตูของคนที่ไปเคาะกระจกของแอนนาเบลนะครับ ก็คือจะโดนคำสาปสยองขวัญก็คือจะโดนแอนนาเบลมาทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือเป็นตุ๊กตาผีนะครับ ก็คือเรื่องเกิดในปี 1970 นะ ก็คือตุ๊กตาเนี่ยมันเคลื่อนได้เองนะครับ มันเคลื่อนได้เอง แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้มันเป็นตุ๊กตาผีที่น่ากลัวที่สุดนะ ก็ประวัติเป็นตามนี้เลยครับ ประวัติแอนนาเบลนะ ก็อย่าลืมมาดูหนังเรื่อง The Conjuring กันเยอะๆนะครับ อย่าลืมมาดูหนัง The Conjuring พิธีกรรมครั้งสุดท้ายกันเยอะๆนะครับ ในวันที่ 4 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ เราจะขอเชิญชวนทุกคนมาพบกับตำนานสยองขวัญเกี่ยวกับแอนนาเบลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ